ช่วงต่อไป จะเป็นท่าอีกท่าหนึ่งที่ง่ายๆ อันนี้สำหรับคนที่ทำท่าสุริยนมัสการไม่ค่อยได้ ดิฉันอยากจะให้ท่านทำท่านี้ เขาเรียกว่าท่าแมว นะคะ ประโยชน์เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับสุริยนมัสการ แต่ว่าถ้าเอาเรื่องของการฝึกสติด้วยเนี่ยสู้สุริยนมัสการไม่ได้นะคะ ค่ะ เราอยู่ในอาการของแมวเนี่ยค่ะ ขาแขนทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งฉากกับพื้น หายใจเข้าค่ะ แอนหลังเชิดหน้า หายใจออกโก่งหลังกดคางเข้าไปหาหน้าอก หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้า หายใจออกโก่งหลังกดคาง หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้า ออก เข้า เอาเข่ามาชิดกันนะคะ ออกค่ะวางสะโพกไปบนส้นเท้าค่ะ แขนก็ยื่นไปข้างหน้า วางหน้าผากลงไปกับพื้นค่ะ เราจะพักอยู่ในท่านี้ครู่หนึ่ง ท่านี้ชื่อว่าท่ากระต่ายหมอบนะคะ จากแมวกลายเป็นกระต่ายหมอบนะคะ เราจะพักนานแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าท่านมีเวลาเราสบายแค่ไหนก็พักยาวได้นะคะอันนี้ ค่อยๆเงยขึ้นหายใจเข้าแหงนมาแหงนเฉพาะหน้านะคะแขนยังอยู่กับพื้น ออกก้มลง หายใจเข้าแหงน ออก หายใจเข้าแหงนขึ้น ออกท่านนอนราบไปเลยค่ะ นอนคว่ำไปเลยนะคะ เอ่อ มือก็จับ ต้นแขนนะคะส่วนใบหน้าก็แล้วแต่นะคะเอาคางวางไปบนต้นแขนก็ได้หรือจะเอาหน้าผากวางก็ได้ส่วนขาก็ห่างกัน เอ่อสักประมาณ สองสาม ฟุตนะคะแล้วให้ปลายปลายนิ้วเท้าชี้ออกด้านนอกนะคะ ค่ะเราจะอยู่ในท่าจระเข้ครู่หนึ่งนะคะ ท่าจระเข้เนี่ยค่ะจะเป็นท่าที่พักหลังที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นท่าธนูนะคะ ท่าธนูก็คือคาง วางไปกับพื้นเลยนะคะส่วนมือ มาแนบลำตัว งอเข่าขึ้น มือจับข้อเท้า หายใจเข้าดึง ออกลดลง เข้า ออก เข้า ออก พักค่ะอยู่ในท่าจระเข้อีก เออสำหรับบางท่านลำบากกับการที่เอามือจับข้อเท้านะคะก็เปลี่ยนเป็นท่าตั๊กแตนตั๊กแตนคือนะคะก็คางวางไปกับพื้นส่วนมือนะคะแนบลำตัว หงายฝ่ามือขึ้นนะคะตั๊กแตนก็คือเนี่ยค่ะหายใจเข้าก็ดึงนะคะ เนี่ยยกลำตัวขึ้นมา มีบางท่านลำบากอีกลำบากอีกหน้าไม่ต้องยกก็ได้ค่ะคางก็วางไปกับพื้นก็ยกเฉพาะขา อย่างนี้ก็ได้ค่ะแต่ละท่านก็ดูความเหมาะสมบางคนบอกยกขาก็ยังลำบากก็ยกทีละข้างก็ได้ค่ะ ทีละข้างก่อนอีกหน่อยพอเราแข็งแรงดีนะคะเราก็ยกพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็ดูความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ คือถ้าเป็นท่าธนูได้ก็เอาธนูถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนไปท่าตั๊กแตนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพักในท่าจระเข้กันอีกครู่หนึ่งค่ะ ต่อไปค่อยๆพลิกตัวนอนหงายค่ะ ยกขาขึ้นมานอนกอดเข่าไว้หลวมๆค่ะ พักในท่านี้อีกครู่หนึ่ง ถ้าท่านรู้สึกว่าเราเนี่ยมีลมในท้องเยอะ นะคะเราก็อาจจะเพิ่มในการกอดเข่าเข้ามาแน่นๆนะคะ หายใจเข้านะคะหายใจออกกอดเข่าเข้ามาให้แน่นเลยแล้วก็ยกศีรษะหาเข่า ค่ะเนี่ยจะช่วยขับลมในท้องนะคะ หรือถ้าท่านใดรู้สึกเหนื่อยเกินไปก็นอนพักในท่านี้เฉยๆแล้วแต่เลยนะคะแต่วันไหนรู้สึกไอ้วันนี้เราลมในท้องเยอะจังเลยก็ใช้วิธีนี้ช่วยได้นะคะ ต่อไปขาท่านยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะกางแขนออกไปค่ะ เดี๋ยวเราจะล้มเข่าไปทางขวาไปทางซ้ายนะคะโดยไปช้าๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะล้มเข่าทั้งสองข้างไปทางขวาเออหัวไหล่ซ้ายไม่ลอยนะคะ ขาก็วางกับพื้นไปเลยค่ะ เข้าขึ้น ขาทั้งสองข้างไปทางซ้าย เออสำหรับใบหน้าค่ะท่านจะตรงไว้หรือจะบิดไปทางขวาแล้วแต่ท่านสะดวกนะคะอันนี้ ก็ได้ทั้งสองอย่าง เข้าขึ้นมา ออกขาทั้งสองข้างไปทางขวา เข้าขึ้น ออก เข้า ออก เข้า ออก เข้า วางฝ่าเท้าลงค่ะนอนชันเข่านะคะให้เท้าห่างกันประมาณช่วงสะโพกนะคะ ก็ล้มเช่นเดียวกันค่ะลักษณะอย่างเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ค่ะเมื่อกี้ขอให้ท่านทำช้าๆแต่ท่านี้ค่ะท่านสามารถทำเร็วได้นะคะแต่เริ่มต้นขอให้ช้าก่อนนะคะ ถ้าดูคล่องตัวดีท่านสามารถล้มเร็วๆได้นะคะอันนี้ ถ้าพวกนี้ค่ะแก้ปวดหลังปวดเอวนะคะเรามานั่งสมาธินานๆปัญหาอย่างหนึ่งนะคะที่เจอกันบ่อยมากเลยคือปวดบั้นเอวปวดแถวนั้น นะคะปวดไปหมดเลยนะคะบริหารพวกนี้ไว้บ่อยๆนะคะหลังเราจะแข็งแรงขึ้นนะคะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะนอนพักในที่นอนอะไรต่างๆเนี่ยบางทีก่อนจะนอนนะคะยังไม่หลับเราก็หมุนอย่างเงี้ยเล่นไปนะคะล้มซ้ายล้มขวาหรือตื่นนอนมาตอนเช้าเราอาจจะทำไปก่อนสักนิดนึงก็ได้นะคะ หาโอกาสทำแทรกเข้าไปในชีวิตประจำวันตอนไหนก็แล้วแต่นะคะตอนที่ท่านพักผ่อน นอนชันเข่าพักกันอีกครู่หนึ่ง ช่วงพักอย่าลืมนะคะหากำไรโดยการรู้ลมหายใจไปด้วยนะคะเข้าออกเข้าออกไปนะคะ หายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบนะคะ ต่อไปค่ะแขนมาแนบลำตัวคว่ำมือลงนะคะ นอนชันเข่าอยู่เดี๋ยวเราจะแอนหน้าท้องขึ้นมานะคะ การแอนหน้าท้องนะคะขอให้ท่านยกสะโพกขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็เอวก็ตามขึ้นมาแล้วก็ส่วนหลังค่อยๆตามขึ้นมาแล้วก็ให้น้ำหนักลงลงแถวแถวสะบักนะคะอย่าให้น้ำหนักไปลงที่ต้นคอนะคะอย่าให้ต้นคอรับน้ำหนักนะคะแล้วตอนลงก็ส่วนหลังลงก่อนเอวลงแล้วก็สะโพกตามนะคะ เอานะคะเตรียมเริ่มค่ะหายใจเข้าค่ะยกสะโพกขึ้นมาค่ะส่วนเอวส่วนหลังนะคะ ออกค่ะส่วนหลังค่อยๆลดลงเอวลดลงวางสะโพก เดี๋ยวเราจะค้างไว้สักสามลมหายใจเข้าออกนะคะท่านใดค้างไม่ได้ก็เอาลงเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะแอนหน้าท้องขึ้นมา ค้างไว้ค่ะ ครบแล้วก็ค่อยๆลดลง ค่ะแขนก็ห่างออกมาค่ะเพื่อความผ่อนคลาย ถ้าแอนหน้าท้องเนี่ยค่ะตามตำราเขาก็บอกว่ามันจะดีกับ หัวใจมากเลยเพราะว่ากระบังอารมณ์จะมานวด หัวใจนะคะตำราเขาว่าไว้อย่างนั้นนะคะ ต่อไปค่ะเท้าซ้ายท่าน ราบไปเลยนะคะส่วน หัวเข่าข้างขวางอแล้วก็ยกขึ้นมาค่ะมือประสานกันค่ะ กอดไว้ที่หน้าแข้งใต้ใต้หัวเข่านะคะกอดไว้หลวมๆค่ะ เดี๋ยวเราจะกอดมาให้แน่นๆเลยนะคะหายใจเข้า หายใจออกกอดเข้ามาให้แน่นที่สุดเลยค่ะ คลายออกหายใจเข้า กอดเข้ามาหายใจออก คลายออกหายใจเข้า เดี๋ยวเราจะยกศีรษะขึ้นหาเข่าด้วยนะคะ กอดเข้ามาหายใจออกยกศีรษะหาเข่า คลายออกวางพร้อมหายใจเข้า กอดเข้ามาหายใจออกยกศีรษะ คลายออกวาง กอดเข้ามาหายใจออกยกศีรษะ คลายออกวาง เปลี่ยนข้างนะคะ นะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เราเอาหน้าอกลงไปหาเข่าลำบากที่เราก็เสริมด้วยท่านี้ค่ะ เอาเอาหัวเข่าเข้ามาหาหน้าอกบ้างนะคะ กอดไว้หลวมๆหายใจเข้า กอดเข้ามาหายใจออก คลายออกหายใจเข้า กอดเข้ามาหายใจออก คลายออกหายใจเข้า กอดเข้ามาหายใจออกยกศีรษะ คลายออกวาง กอดเข้ามาหายใจออกยกศีรษะ คลายออกวาง กอดเข้ามาหายใจออก คลายออกวาง นอนชันเข่าทั้งสองข้างพักอีกครู่หนึ่งค่ะ ค่ะเมื่อกี้อย่างที่บอกเกริ่นนำไว้แล้วนะคะที่อยากให้ท่านขมิบลองทำกันดูสักสามสิบครั้งนะคะ เอามันอย่างที่หมอเขาบอกเลยนะคะเหมือนกับกลั้น กลั้นอุจจาระกลั้นปัสสาวะเต็มที่เลย นะคะก็เป็นท่าเล็กๆน้อยๆที่เสริมเข้ามา แต่มีประโยชน์มากทีเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็ขอเป็นการเสริมแล้วกันนะคะสำหรับท่านที่ เอ่อระบบย่อยอาหารมีปัญหาหรือว่าท้องผูกบ่อยๆเนี่ยนะคะ จะเป็นท่าหนึ่งที่ ช่วยเรื่องแก้ท้องผูกได้ดีนะคะ เอาเอาขาข้างขวานะคะก็ลาบไปส่วนขาข้างซ้ายนะคะก็พาดมา ก็พาดมาตรงใกล้ๆหัวเข่าขวานะคะแล้วมือมือขวาค่ะจับหัวเข่าซ้ายแขนก็กางออกไปนะคะ ค่ะแล้วมือขวาก็จับเข่าซ้ายค่ะล้มไปทางขวาค่ะหันหน้าบิดไปทางซ้ายแล้วค้างอันนี้ค้างไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ค้างนานแค่ไหนแล้วแต่ท่านเลยนะคะสักห้าลมหายใจหรือจะสิบลมหายใจก็ได้ แล้วก็กลับ แล้วก็เปลี่ยนข้างลักษณะเดียวกันเลยนะคะ มือซ้ายก็จับเข่าขวาล้มไปทางซ้ายนะคะ มาหน้าก็บิดไปทางขวา อ่านะคะ อ่าค่ะนอนชันเข่าพักต่ออีกครู่หนึ่ง ค่ะก่อนจะจบค่ะปั่นจักรยานเล่นกันสักครู่หนึ่งค่ะ เนี่ยทุกท่าเลยนะคะเป็นท่าง่ายๆแต่ว่า นะคะดีกับ สุขภาพเราหลายๆอย่างเลยนะคะเนี่ยปั่นจักรยานง่ายๆเนี่ยค่ะในช่องท้องก็ได้รับการบริหารข้อทุกส่วนเลยนะคะของขาเนี่ยก็ได้รับการบริหาร ท่านก็ลองดูนะคะในชีวิตประจำวันเราพอจะแทรกเข้าไปในตอนไหนได้บ้างสิ่งเหล่านี้นะคะ สุขภาพเราจะค่อยๆดีขึ้น และถ้าท่านทำสุริยนมัสการไปประจำบ่อยๆอีกหน่อยท่านจะรู้สึกเลยนะคะว่ากล้ามเนื้อท้องเราเนี่ยแข็งแรงอย่างเช่นท่านี้นะคะ ก่อนนี้เราจะค้างอยู่ยากมากเลย นะคะแต่ถ้าเราทำสุริยนมัสการไปบ่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงนะคะเนี่ยจะค้างได้แบบสบายๆเลย ค่ะแต่ก็ยังไม่ให้ท่านฝืนในช่วงแรกๆนะคะมันอาจจะทำให้ท่านกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเจ็บได้ขอให้ท่านทำสิ่งเหล่านี้ที่แนะนำให้ไปนะคะบ่อยๆอีกหน่อยจะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้กล้ามเนื้อท้องเราแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะคะก็ขอฝากไว้นะคะถ้าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ เอานะคะ ก็คิดว่าพอสมควรนะคะนอนพักอีกครู่หนึ่ง สมมุตินะคะว่าท่านอยากจะปฏิบัตินะคะแต่ว่าท่านกลับมาจากที่ทำงานมาถึงบ้านแล้วโอ้มันเหนื่อยมันเพลียมากเลยเนี่ย เอ่ออาบน้ำอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ท่านอาจจะปฏิบัติในอิริยาบถนอนสักครู่โดยการนอนชันเข่าอย่างนี้ค่ะแล้วก็มือวางไว้ที่หน้าท้องเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกกับการเคลื่อนไหวของลมหายใจชัดขึ้น แล้วมันจะทำให้เราผ่อนคลายได้เร็ว ค่ะพอรู้สึกผ่อนคลายหายเพลียดีขึ้นเราค่อยๆลุกขึ้นมานั่งปฏิบัติได้นะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้นะคะเนี่ยการปฏิบัติอิริยาบถนอนเราก็สามารถทำได้แต่อย่าใช้บ่อยเกินไปอีกหน่อยเราจะขี้เกียจนั่งนะคะเพราะฉะนั้นเราเราแค่เสริมมาบางช่วงที่เราเพลียเท่านั้นนะคะ เป็นท่าหนึ่งที่ช่วยเราผ่อนคลายได้ดีมากเลย รู้กายรู้ใจพร้อมกันไปนะคะ ก่อนจะเป็นท่าซากศพซึ่งเป็นท่าสุดท้ายค่ะ ออขอแทรกเข้ามาอีกท่าหนึ่ง ท่านี้ก็มีชื่ออยู่หลายชื่อนะคะดิฉันชอบชื่อไม้จิ้มฟันนะคะโดยขาชิดกันเลยนะคะแขนมือก็พนมสูงนะคะแขนแนบหูไว้เหนือศีรษะนะคะเหมือนกับไม้จิ้มฟันซี่ใหญ่ๆซี่หนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเกร็งเกร็งทั้งตัวเลยนะคะกลั้นหนึ่งลมหายใจเนี่ยก็เหมือนกับมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาดึงมือดึงเท้าเราเต็มที่เลยนะคะแล้วหลังก็จะแอนขึ้นมาเลยนะคะหลังจะไม่ติดพื้นเลยค่ะหนึ่งลมหายใจค่ะกลั้นสุดๆเลยนะแล้วก็ปล่อยนะคะเหมือนกับเกร็งร่างกายสุดๆแล้วก็ปล่อยเต็มที่เลยเขาให้คลายสุดๆเช่นเดียวกัน เริ่มนะคะเท้าชิดกันมือพนมสูงค่ะ โอ้ พอเลยนะคะเกร็งทั้งตัวต่อไปก็คลายทั้งตัวค่ะปรับท่าซากศพนะคะ มือลงมาแนบลำตัวห่างลำตัวประมาณสักหนึ่งฟุตถึงหนึ่งฟุตครึ่งหงายมือขึ้นนะคะเท้าก็ห่างกันประมาณสักฟุตถึงฟุตครึ่งนะคะ ค่ะเมื่อกี้เราเกร็งทั้งตัวเลยตอนนี้มันก็คลายทั้งตัวเลยนะคะ ลองสำรวจดูนะคะตั้งแต่หนังศีรษะลงมาไล่มาเลยนะคะทุกส่วนของร่างกายผ่อนคลายดีไหม ลองจับดูนะคะหน้าผากเราผ่อนคลายดีแล้วหรือยัง ใบหน้าแก้มหัวไหล่นะคะ ส่งความรู้สึกดีๆไปทั่วร่างกายจนถึงปลายเท้า ถ้าท่านใดพอใจท่าจระเข้ท่านจะเปลี่ยนเป็นท่าจระเข้ก็ได้นะคะนอนคว่ำหรือนอนหงายก็ได้นะคะ สักประมาณสิบนาทีนะคะสิบนาทีถึงสิบห้านาทีได้เลย ผ่อนคลายอย่างตื่นตัวนะคะ ผ่อนคลายอย่างตื่นตัวไม่หลับ นี่สมมุตินะคะสมมุติว่าครบสิบนาทีแล้วนะคะประมาณสิบนาทีแล้วเนี่ยเราก็ก่อนจะลุกนะท่านจะต้องตะแคงขวาก่อนนะคะนอนตะแคงขวาสักครู่หนึ่ง ศีรษะก็หนุนท่อนแขนนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะสักประมาณหนึ่งนาที แล้วก็ค่อยๆยันลำตัวลุกขึ้น เนี่ยค่ะการนอนการลุกที่ปลอดภัยกับหลังนะคะก็คือตะแคง เหมือนอย่างเราจะนอนลงไปเนี่ยค่ะก็เริ่มต้นเนี่ยค่ะเพื่อความปลอดภัยกับหลังก็ลงตะแคงลงไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยนอนหงายทีหลัง นะคะตอนลุกก็เช่นเดียวกันนะคะทางปลอดภัยกับหลังเนี่ยก็คือตะแคงก่อนแล้วก็ค่อยๆยันมันขึ้นมาทำไมถึงให้ตะแคงขวาตะแคงซ้ายไม่ได้เหรอส่วนใหญ่ที่ต้องตะแคงขวาเพราะว่านะเป็นอันรู้กันอยู่นะหัวใจเราอยู่ทางซ้ายไม่อยากให้หัวใจเราต้องไปถูกแรงกดทับนะก็เลยต้องการให้เราตะแคงขวา แต่ถ้าแบบบางทีเราตะแคงแป๊บเดียวเนี่ยก็คงไม่เป็นไรจะตะแคงซ้ายบ้างก็ได้แต่ถ้านอนตะแคงขวาอยู่นานๆเออตะแคงนานๆก็ขอให้เป็นตะแคงขวานะคะ เอ่อท่าซากศพเนี่ยค่ะ เป็นท่าที่สำคัญมากเลยดิฉันต้องขอเล่านิดนึงเพราะว่าเกรงว่าเอ่อเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเพราะดิฉันเคยเจอ ครั้งหนึ่งนะคะดิฉันเคยนำโยคะเนี่ยให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะแล้วก็สุดท้ายก็จบด้วยท่าซากศพ นะคะวันแรกของการปฏิบัติก็ไม่มีปัญหาอะไรพอวันที่สองเนี่ยค่ะ หลังจากปฏิบัติแล้วก็ให้นั่งสมาธินะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทานอาหารเช้า ปรากฏว่ามีคนหนึ่งเนี่ยเขานั่งฟุบไปกับโต๊ะ นะคะซึ่งดิฉันเห็นแล้วก็รู้ว่าเขาไม่สบายแน่เลย นะก็ไปถามว่าเขาเป็นอะไรเขาบอกเขาคลื่นไส้เวียนหัวไปหมดเลยเหมือนจะอาเจียนเขารู้ว่าถ้ากินอาเจียนแน่เลยถามคุณเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เขาบอกว่าเป็นหลังจาก บริหารร่างกายนี่แหละ ก็ทำให้งงมากว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะท่าทุกท่าที่ให้ไปมันท่าง่ายๆเพราะการผิดพลาดคือคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยอย่างเงี้ยมันคือผิดพลาดรุนแรงมาก เขาก็ไม่กล้าบอกความจริงโชคดีว่าเพื่อนเขาไปด้วยเพื่อนเขาบอกไอ้เนี่ย คือเป็นผู้ชายนะคะเขาบอกเนี่ยมันไปฝึกวิชากดจุดอะไรมาก็ไม่รู้ว่าของจีน แล้วพอถึงคราวซากศพเนี่ยค่ะวันแรกเขาก็เอาซากศพเหมือนคนอื่นแต่พอวันที่สองเขารู้สึกเสียดายนะนอนเฉยๆตั้งนานอ่ะเหมือนกับขาดทุนอ่ะเขาก็เลยเอาวิชาของเขาที่ร่ำเรียนมาคนอื่นก็หลับตาซากศพกันหมดเลยเขาก็เอาเลยกดอะไรของเขาเนี่ย มันทำให้ คือช่วงท่าซากศพหลังจากการที่เราบริหารร่างกายมาแล้วเนี่ยเป็นการไปกระตุ้นอวัยวะภายในทั้งหมดเลยให้เขาทำงานตับไตไส้พุงให้ส่งฮอร์โมนส่งเลือดลมไปเลี้ยงอย่างนั้นอย่างเงี้ยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปแต่คนเนี้ยเขาไปกดจุดทำให้มันแปรปรวนไปหมดเลยจากการที่เขาต้องทำงานเขาจะส่งไปมันก็ไปกดให้หยุดให้ชะงัก ก็ปัญหาก็เลยเกิดขึ้นอย่างที่น้องผู้ชายคนนั้นเป็นนะคะซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาดที่รุนแรงนะเขาก็ไม่สบายมากจนไม่สามารถอยู่ครบคอร์สได้ต้องเรียกญาติมารับ นะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้เราอย่าเอามาปนกันโดยที่เราไม่รู้เท่าทัน นะคะซากศพนี่ต้องซากศพจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะผ่อนคลายอย่างเดียวเลย ถ้าซากศพนี่สำคัญมากนะคะเพราะว่าเป็นจุดช่วงที่หลังจากที่เราไปกระตุ้นให้เขาทำงานแล้วตอนนี้เขาจะภายในเขาจะทำงานของเขาเต็มที่หน้าที่ของเราไม่ต้องอะไรแล้ว นอนนิ่งๆซากศพอย่างเดียวเลยอวัยวะภายในเขาทำงานของเขาเองนะคะหน้าที่ของเรานอนให้ผ่อนคลายก็แล้วกันนะคะ แล้วหลังจากที่ ซากศพผ่านไปแล้ว ก็ไม่ควรทานอาหารทันทีไม่ควรอาบน้ำทันที ดีที่สุดเลยค่ะนี่เลยค่ะ ปฏิบัติไปได้เลยนะคะถ้ามีเวลานะคะหลังจากซากศพแล้วนะคะปฏิบัติไปเลยนะคะ จะขัดสมาธิแบบไหนก็แล้วแต่นะเอาแบบที่เรา ความพอดีของเราเองนะคะปฏิบัติไปสักสิบนาทีสิบห้านาทีหรือแค่ห้านาทีก็ยังดีนะคะ แล้วสักพักหนึ่งผ่อนคลายแล้วเราค่อยๆไปทำอย่างอื่นให้ดีก็ให้นั่งให้ได้สักสิบนาทีขึ้นไปนะคะจะดีมากเลยเพราะว่าเราไปเนี่ยกระตุ้นให้เขาตื่นตัวขึ้นมานะคะเรื่องความง่วงนอนอะไรต่างๆก็ไม่มีแล้วก็สดชื่นดีนะคะร่างกายอะไรต่างๆเขาได้รับการกระตุ้นขึ้นมา มีความ